สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ได้มีพิธีเปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์เรื่อง สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮาเลยทีเดียวเมื่อเราจะได้เห็นชุดไทยอันงดงามข้ามไปอยู่ในซีรีส์จีนเป็นครั้งแรก โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างน้องลิซ่าหรืออลิซาแอนไฮศิลปินสาวไทยจากวงบริด แล้วก็มีผลงานจากซีรีส์เรื่องแค้นกับพระเอกหนุ่มดาวรุ่งจินเสวียนอวี่จากซีรีส์ The Case Solver ซีซั่นที่สาม แฟนๆซีรีส์จีนก็ปักหมุดรอรับชมผลงานของนางเอกไทยในซีรีส์จีนกันได้เลย ซีรีส์สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ หรือในชื่อภาษาจีนว่าไทเม่ยฉวนเย่โหเจียงจินซินล้วนเล่อ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าการเดินทางข้ามเวลาของหญิงสาวชาวไทยทำให้หัวใจของนายพลต้องสับสนวุ่นวาย โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์ในโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของจีนและก็เป็นผลงานร่วมกันของบริษัท Earth Lyric Culture ของประเทศจีน และบริษัท Love Drama Company ของประเทศไทย นำแสดงโดยอลิซ่าแอนไฮมารับบทเป็นบัวหรือปรียา สาวไทยในยุคปัจจุบันที่ข้ามเวลาไปยังประเทศจีนในสมัยโบราณ ส่วนพระเอกฉินเสวียนหวี่ก็จะมารับบทเป็นเฉินสู้แม่ทัพหนุ่มแห่งแคว้นต้าฉี ซีรีส์ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีโรแมนติกดราม่า โดยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำและก็ยังไม่กำหนดว่าจะฉายในช่องไหนนะ แต่ถ้าจะให้แอดเดาแล้วเนี่ย ช่องสามในประเทศไทยก็น่าจะได้ฉายอยู่ เพราะว่าตัววงบริสเองก็อยู่ในสังกัดของ บี อี ซี Music ซึ่งก็อยู่ในเครือแล้ว สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวความรักข้ามมิติเวลา โดยเรื่องราวอันเหนือจินตนาการก็เกิดขึ้นเมื่อบัวหรือปรียารับบทโดยอลิซาแอนไฮนักศึกษาสาขาโบราณคดีที่กำลังศึกษาเรื่องผ้าโบราณ เธอได้พบกับผ้าคลุมไหมสีดำที่ปักลวดลายมังกร และมันก็ได้เปิดช่องว่างระหว่างมิติเวลา พาบัวย้อนไปในยุคจีนโบราณ และก็ได้พบกับแม่ทัพหนุ่มเฉินสู้รับบทโดยจินเสวียนหวี แม่ทัพแห่งแคว้นต้าฉี แต่ตามคำทำนายของดวงดาวนั้น กลับบอกว่าบัวและเฉินสู้นั้น มีชะตาต้องเป็นศัตรูกัน ความแตกต่างแห่งยุคสมัยทำให้ทั้งคู่เหมือนมีเส้นแบ่งที่มองไม่เห็น แต่แล้วความรักกลับพาพวกเขาก้าวข้ามความขัดแย้ง และกลายเป็นคู่รักกันในที่สุด แต่ว่าด้วยอำนาจของเฉินสู้ที่ควบคุมทหารมากมายทั้งยังมีความเก่งกล้าสามารถเป็นที่ชื่นชมของประชาชนนั้น แต่สิ่งนี้กลับไม่ถูกใจราชสำนักและราชสำนักก็วางแผนที่จะกำจัดเฉินสู้ให้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์บัวจะสามารถใช้ความรู้ความสามารถของเธอในยุคปัจจุบันช่วยเหลือคนรักได้หรือไม่บทสรุปของเรื่องราวความรักของทั้งสองจะเป็นอย่างไรก็ไปรอติดตามรับชมกันต่อได้ในซีรีส์สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ on air ภายในปี สองพันยี่สิบหก โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพพร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ